ในโลกออนไลน์ได้แชร์ภาพบริเวณสถานบันเทิงชื่อดังในจังหวัดอุบลราชธานีเมื่อคืนที่ผ่านมา พบว่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจหลายนายแต่งกายพร้อมเสื้อเกราะและมีอาวุธปืนยืนอยู่บริเวณหน้าสถานบันเทิง เพื่อดูแลความสงบเรียบร้อย ซึ่งสร้างความแปลกใจและตกใจให้ผู้ที่มาท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก ซึ่งก่อนหน้านี้ในจังหวัดอุบลราชธานีได้เกิดเหตุกลุ่มวัยรุ่นยิงดวลกันบริเวณลานตลาดอุบลสแควร์ข้างห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตแล้ว 3 ราย และได้รับบาดเจ็บจำนวนมาก ด้านนายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมโยธาธิการและผังเมือง เทศบาลนครอุบลราชธานีเข้าตรวจสอบสถานบันเทิงขนาดใหญ่ที่สามารถจุคนที่มาใช้บริการได้ตั้งแต่ 300 ถึง 500 คน พบว่ามีการขออนุญาตเปิดใช้อาคารตามพระราชบัญญัติควบคุมอาคารพ.ศ. 2522 ของสถานบริการและสถานประกอบการที่มีลักษณะคล้ายสถานบริการอย่างถูกต้อง ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ได้แนะนำให้เพิ่มแสงไฟที่ป้ายบอกทางหนีไฟ และอย่านำสิ่งของมาวางกีดขวางทางเดิน หากเกิดเหตุไฟไหม้ตรวจเช็คสัญญาณแจ้งเตือนภัยสามารถใช้งานได้ปกติหรือไม่ พร้อมใช้ติดตั้งอุปกรณ์ดับเพลิงฉุกเฉินเพิ่มขึ้น เนื่องจากหลังเกิดเหตุเพลิงไหม้สถานบริการในจังหวัดชลบุรี มีหนังสือสั่งให้ทุกพื้นที่เข้าตรวจสอบการใช้ตัวอาคารเป็นร้านอาหาร หรือแหล่งบันเทิงกว่า 200 แห่งในจังหวัด ให้ปฏิบัติตามพระราชบัญญัติควบคุมอาคารพ.ศ. 2522 หากมีข้อบกพร่องให้รีบแก้ไข ส่วนที่ใดไม่ปฏิบัติข้อกำหนดที่ระบุไว้ แจ้งจังหวัดทราบแล้วพิจารณาให้หยุดดำเนินการจนกว่าจะปฏิบัติตามเงื่อนไขต่อไป